สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะนำเสนอ นะครับน้ำพริกปลาทูกรอบนะครับ โดยอุปกรณ์ของเราก็มีปลาทูนึ่งนะครับปลาทูนึ่ง กระเทียมหอม พริกแห้งใบมะกรูด น้ำตาลปึก น้ำมะขามเปียก และก็ น้ำปลานะครับ จากนั้นเราก็นำเอาปลาทูนึ่งนะครับไปตำให้ละเอียด แล้วก็รอการทอดนะครับ เดี๋ยวผมทำต่อนะครับ จากนั้นผมก็เอากระเทียมมาเจียวนะครับ ให้มันหอมและก็เหลืองพอสมควรนะครับ หลังจากที่ผมเจียวกระเทียมแล้วผมก็มาเจียวหอมนะครับให้เหลืองกรอบเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็นำพริกแห้งนะครับกับใบมะกรูดมาทอดให้กรอบนะครับใบมะกรูดนี้ผมจะใช้ฉีกนะครับเพื่อ ได้กลิ่นอย่างเดียวไม่ต้อง ให้สวยงามนะครับสุดท้ายผมก็เอาปลาที่ตำนะครับมาคั่วให้กรอบนะครับ โดยที่ใช้น้ำมันที่ทอดกระเทียมทอดหอมทอดพริกทอด ใบมะกรูดนะครับเพื่อให้ดับกลิ่นคาวและก็ให้มีความหอมนะครับหลังจากนี้ผมก็เอากระเทียมทอดหอมทอดพริกทอด ไปปั่นนะครับรวมกันแล้วนะครับ แล้วก็นำปลาทูนึ่งไปทอดเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะนำไปปรุงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใส่น้ำมะขามเปียกน้ำปลาและน้ำตาลปึกนะครับเคี่ยวให้ผสมกัน ให้ ละลายแล้วก็หลังจากนั้นจะใส่เครื่องที่ปั่นนะครับแล้วก็ใส่ปลา ตามลำดับครับหลังจากที่น้ำมะขามเปียก น้ำปลาน้ำตาลปึก นะครับละลายพร้อมกันแล้วเราก็เอานำเครื่องแกงที่โขลกก็คือกระเทียมทอดหอมทอดแล้วก็พริกทอดมาผัดนะครับให้หอมแล้วก็เตรียมตัวเอาปลาทูทอดลงไปคลุกอีกทีนะครับนำปลาทูทอดกรอบไปคลุกแล้วนะครับก็ผัดจนให้ เข้ากันนะครับจากนั้นก็จะนำ ใบ นะครับจากนั้นก็จะนำใบ มะกรูดนะครับที่ทอดแล้วก็ใส่ลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จแล้วครับสวัสดีครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกปลาทูกรอบนะครับวันนี้ก็ทานกับผักสดผักต้มได้ตามอัธยาศัยนะครับ ท่านลองทำดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงตามแต่ ชอบนะครับแล้วก็ส่งมาคุยกันบ้างนะครับสวัสดีครับ